วัดบางจากอำเภอปากเกร็ดนนทบุรีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองประดิษฐานอยู่ริมน้ำเจ้าพระยาพร้อมด้วยพญานาคอีกสองตนศักดิ์สิทธิ์มากครับผู้คนหลั่งไหลแวะเวียนมากราบไหว้เมื่อสำเร็จดังใจปรารถนาก็มารำพญานาคถวายครับ อาจารย์โอรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณภัสสรเคียงประดู่ที่ปรึกษาวัดบางจากบอกว่าไม่ได้มีแค่นี้นะป๋าแหงมพาเดินอ้อมไปด้านหลังพระพุทธรูปองค์ใหญ่ผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวมนฤดีก็อย่าลืมแวะทานร้านน้ำผลไม้น้ำสมุนไพรเย็นสดชื่นแล้วก็บูชาเครื่องบัตรพลีทำจากวัสดุธรรมชาติถวายองค์พ่อปู่ฤาษีหนึ่งร้อยแปดรูปครอบครูสี่เสียนครับ
เสียงที่หนึ่งนี่เกี่ยวกับการงานนะคะทุกสายทุกแขนงนะคะเสียงที่สองนะคะเกี่ยวกับการเงินนะคะหน้าหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสียงที่สามนะคะพ่อปู่ฤาษีนารอดนะคะสำหรับสายวิชาต่างๆแล้วก็เสียงที่สี่นะคะพ่อปู่ฤาษีพระพิราบนะคะขจัดปัดเป่าโพยภัยแล้วก็สำหรับนักแสดงศิลปินต่างๆค่ะ
ทุกองค์ปั้นด้วยฝีมือช่างไม่ได้บล็อกไม่ได้พิมพ์และไฮไลท์นะครับพ่อปู่ฤาษีหน้ากวางมีเขาปูนตกน้ำมันหนึ่งข้างองค์เดียวองค์อื่นไม่เป็นครับเดินต่ออีกหน่อยถึงวิหารสามเทพพระนารายณ์พระพรหมพระอิศิวะและสัตว์สี่หูห้าตาออกไข่ทองคำให้โชคให้ลาภกับผู้ที่มีความศรัทธาครับ
เขาเอาน้ำจันทร์มาถวายเพราะว่าเขาเปิดร้านอาหารเขาก็บอกว่าขนหัวลุกแล้วเขาวันเมื่อวานนี้เขาไปออกรถเลย
อ๋อเหรอคะ
แค่สี่วันเท่านั้นเอง
ว้าว
ครึ่งหนึ่งท่านอาจจะช่วยเราแต่อีกครึ่งหนึ่งเราต้องสร้างด้วยตัวเราเอง
ว้าวสัจธรรม
ท่านไม่ให้ใครร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะถ้าคุณได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วคุณจะไม่ทำมาหากิน
เงินทำบุญก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับหมุนเวียนนำไปซื้อสีทาโบสถ์ซึ่งก็แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับและใต้พระอุโบสถนะครับนี่คือไฮไลท์หัวใจพระแม่ธรณีหนึ่งในสองแห่งของประเทศไทยอยู่ที่นี่ครับ
ใจพระแม่ธรณีนะครับคุณป๋าแหงมที่บังเกิดขึ้นเองนะครับโดยธรรมชาติไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้รังสรรค์จากฝีมือมนุษย์หรือว่าไม่ได้เป็นประติมากรรมจากมนุษย์เรานะครับ
ด้านตรงข้ามก็คือสถานที่ขุดพบพระหนุนดวงพระค้ำดวงองค์จริงประดิษฐานอยู่ด้านบนภายในพระอุโบสถแล้วก็ยังมีหลวงพ่อทันใจที่สร้างเสร็จภายในหนึ่งวันส่วนด้านข้างพระอุโบสถอยากสักการะท้าวเวสสุวรรณก็ไม่ต้องไปไกลถึงต่างจังหวัดนะครับยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกเยอะให้ญาติธรรมได้แวะมาแสวงบุญทั่วทั้งวัดบางจากและพระนนท์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่กำลังจะสร้างก็กำลังจะถูกบันทึกสถิติที่นี่นะครับ ที่ตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนายสุรศักดิ์อักษรกุลรองอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนลงพื้นที่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียวนายชัชวาลประธานนท์นายอำเภอวาปีปทุมนายพงศักดิ์คณะมะพัฒนาการจังหวัดมหาสารคามนายไพฑูรย์อนุสัตย์ประธานกลุ่มพร้อมทีมงานให้การต้อนรับครับหนึ่งเหตุผลท่านรองสุรศักดิ์อักษรกุลเดินทางมาเยี่ยมกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียวก็เพราะอึ้งในการพัฒนาตลอดสามปีเต็มครับ
ไม่ถึงสามปีมีสมาชิกถึง หนึ่งหมื่นเท่าไหร่ เก้าพันสามร้อยสี่สิบห้า คนถือว่าตัวเลขนี้ไม่ไม่ธรรมดานะครับ และพอไปดูวงเงินอีก วงเงินของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมีอยู่เท่าไหร่ครับสิบสี่ล้านโดยประมาณตัวเลขกลมๆท่านนึกดูก็แล้วกันว่ามันมีพลังมหาศาลขนาดไหนนะครับ
ทั้งที่ปัจจุบันกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียวยังไม่ผ่านการรับรองจากกรมพัฒนาชุมชนส่วนหนึ่งก็เพราะยังไม่มีเจ้าที่ลงมาดูแลครับ
ผมยืนยันว่าด้วยความตั้งใจเต็มร้อยเลยที่ผมมาและมาวันหยุดก็คือผมอยากจะรับกลุ่มนี้อยู่ภายใต้สังกัดของกรมการพัฒนาชุมชนครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านมีความเข้มแข็งท่านมีสมาชิกถึงหมื่นกว่าคนและที่สำคัญก็คือท่านเจตนาดีในการตั้งแม้กระทั่งว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้มาดูแลท่านก็ยังเดินของท่านได้
กำชับพัฒนาการในพื้นที่ติดตามผลเป็นระยะส่งรายงานถึงท่านรองอธิบดีโดยตรงผลักดันเป็นหนึ่งพัฒนากรหนึ่งกลุ่มออมทรัพย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ช่วงถามแรงตอบแรงเป็นพระก็ฝากได้ฝากยังไงฟังท่านรองสุศักดิ์ตอบครับ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตกู้ยืมดอกเบี้ยน้อยปันผลเยอะกว่าธนาคารแน่นอนเท่าไหร่ยังไงขึ้นอยู่กับกฎระเบียบของแต่ละกลุ่มกำหนดทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน